เกาหลี ไอ้หนุ่มคนนี้คือพระเอกน้องปาร์คหรือน้องยอดรักอเนกราบรับบทเป็นเจ้านามว่าทรงบดินทร์เปลี่ยนกับพระเอกน้องตัวนะครับพี่น้อง
เรื่องที่ติดค้าง เรายังนั่งคิด นึกถึง อดีตทรงบดินทร์ ผิดจุดประสงค์ ดิษพงษ์มาสิ้น ลูกมา จากถิ่นสถาน หวังพึ่งพระราชนัดดา เราอยากจะหา คู่ให้ ให้ครองคู่ อยู่รักใคร ก่อนเรา สิ้นไข สังขาร ทลานคนงาม ทำตามง่าย อีกหน่อย ก็คงได้ แต่งงาน นึกถึงเรื่องราวในครั้งอดีต สำหรับข้าพเจ้าทรงบดินทร์ คงจะลืมไปไม่ได้ ขอลาสักครู่นะครับ
ขอเวลากันสักนิดนึงครับขอบคุณนะครับสำหรับ ทางด้านรางวัลจากพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับ มอบให้กับเพลงน้องปาของเรา คืนนี้ศรรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่วัดหนองกระดีนอกนะครับ วัดของหลวงปู่เคลือบนะครับ ตำบลหนองยายตานะครับอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับพี่น้องขอบคุณเจ้าภาพนะครับที่ให้เกียรติกับทีมงาน ศรรามน้ำเพชรมาทำการแสดงแก้บนให้กับหลวงปู่เคลือบนะครับขอให้ครอบครัวท่านมีความสุขความเจริญนะครับ คุณวรนันท์ครับวงธัญการนะครับ บุญบารมีของหลวงปู่คุ้มครองครอบครัวของท่าน ให้กิจการของท่านรุ่งเรืองรวยแล้วก็ขอให้รวยอีกนะครับ ชมการแสดงกันต่อเลยครับ
เจ้าพี่เพคะ
อินทิรา
ถวายบังคมเพคะ
เจริญสุข พี่ไม่คิดเลยว่าการสูญเสียในครั้งนั้น จะมาเกิดขึ้นกับครอบครัวของเรา อินทิรา
เพคะ
เจ้าน่าจะรู้ดี ดิษกรลูกชายพี่ขึ้นของราชไม่ได้ พี่ไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้วน้อง
อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเพคะแต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเจ้าพี่จะต้องออกว่าขานการเมืองบ้างนะเพคะ
พี่เข้าใจเรื่องนั้นดี
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ดิษกร
พระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถอะลูก มาขึ้นเฝ้าพ่อ สีหน้าไม่ค่อยสู้ดีนัก มีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าลูก
ขอเดชะ สิ่งที่ก้าหม่อมฉันไม่สบายใจ ก้าหม่อมฉันไม่เข้าใจองค์พระบิดาพระเจ้าค่ะ เหตุการณ์ของเสด็จพี่ดิษพงศ์ มันก็นานมากแล้ว แต่ทำไมพระองค์ท่าน ยังไม่ยกบัลลังก์ให้ก้าหม่อมฉันสักทีละพระเจ้าค่ะ
ดูเดี๋ยวนี้นะดิษกร พูดอะไรเช่นนี้
ใจเย็นอินทิดา เดี๋ยวพี่จัดการเอง พ่อก็นึกว่าเรื่องอะไร ดิษกรลูกพ่อ พ่อไม่เห็นว่าเจ้ามีความจำเป็นสิ่งใดเลยลูกที่ต้องมานั่งคิดเรื่องนี้อยู่ ตอนนี้พ่อ ก็ยังออกว่าขานการเมืองได้ พ่อยังดูแลประชาราษฎรได้อยู่ มัวแต่มานั่งคิดเรื่องนี้ ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา ยังไงเสียวันหนึ่งวันข้างหน้า บัลลังก์แห่งนี้ ก็ต้องตกไปเป็นของเจ้าอยู่ดีนะลูก
องค์พระบิดา ที่พระองค์ท่านพูด ก้าหม่อมฉันรอมานานและอยากรู้ ว่าวันหนึ่งวันข้างหน้ามันคือวันไหนกันล่ะพระเจ้าค่ะ
ดิษกรลูก เมื่อสิ้นพ่อคราใด ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องตกไปเป็นของเจ้าอยู่ดี ตอนนี้พ่อยังมีชีวิตอยู่นะลูกนะ ไม่ต้องมานั่งคิดเรื่องนี้หรอกลูก ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเอง ดูแลทุกอย่างให้เรียบร้อย แล้ววันหนึ่งจะเป็นของเจ้าเองนะลูก
แฮม พระเจ้าอา ถวายบังคมด้วยเพคะ
ถวายบังคมเพคะ
หลานอา มาพอดีเลย ตอนนี้อากำลังคิดถึงพวกเจ้าอยู่พอดี อาเห็นว่าพวกเจ้าสองคนนั้น ก็โตโตพอที่จะมีครอบครัวได้แล้ว อาอยากให้เจ้านั้น ลองหาคู่ และก็เข้าพิธีแต่งงาน จะได้มีทายาทไว้สืบสกุลนะหลาน
พระเจ้าอาเพคะ คือว่าหม่อมฉันสองคนเนี่ยยังไม่อยากคิดเรื่องแต่งงานหรอกนะเพคะ ให้หม่อมฉันทั้งสองคนอยู่ดูแลปรนนิบัติพระเจ้าอาไปแบบเนี้ยไม่ดีกว่าหรอเพคะ
นั่นสิเพคะเจ้าพี่หลานยังไม่พร้อมก็อย่าไปบังคับเลยเพคะ
นี่อินทิดา หลานจะมามัวห่วงเราทำไม ในเมื่อพี่ก็มีเจ้านั้นคอยดูแล ห่วงแต่พวกเจ้าจะดีกว่า อยู่กันมาจนถึงป่านนี้ ควรจะออกเหย้าออกเรือนได้แล้ว อีกอย่างหนึ่ง อาก็อยากจะมีทายาทไว้สืบราชกุล ถ้าเป็นหลานชายยิ่งดีเลยนะ
พระเจ้าอา พระเจ้าอาอยากจะได้รัชทายาทเหรอเพคะ
ใช่สิหลาน
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย คนที่ควรจะมีรัชทายาทก่อนหลานทั้งสองคน ควรจะเป็นเจ้าพี่ดิษกรต่างหากละเพคะ ไม่ใช่หลานทั้งสองคนสักหน่อย
จริง นั่นน่ะสิลูก ว่ายังไงล่ะ
เออ
นะเพคะ
ขอเดชะเก้าฉันคิดว่าหากแม้ว่าเก้าฉันได้ขึ้นของราชเดี๋ยวคู่ครองก็คงจะมาเองแหละพระเจ้าค่ะ
อ้าวลูก เจ้าเนี่ยคิดอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องนะลูก เจ้าควรจะมีคู่ครองเสียก่อน ก่อนที่จะขึ้นครองราชย์จะได้มีพระมเหสี นี่ดูสิเนี่ย แถวอุทัยธานีเนี่ยสวยๆเยอะนะ
สวยมากเลยเสด็จพ่อ
สนใจใครไหมลูก
เลือกให้หน่อยพระเจ้าค่ะ
โอ้โหพ่อก็เลือกไม่ถูกเลย สวยกันทุกคนเลย
ใช่พระเจ้าค่ะ
แต่ใครจะมาสวยเกินแม่เจ้าก็คงจะไม่มีแล้ว
ว้าย
พ่อได้เลือกมาแล้ว
พระเจ้าอา
ทำไมล่ะ
หวานมากเลยเพคะ
เอา
เขินนะเนี่ย
คนเรามันก็ต้องมีความรักในทุกๆวัน
เพคะ
เอ้า เออ
แต่ผมฉันไม่มี
อีที่
ทำไมไปคะ
ก็หาได้แล้วสิลูกหาได้แล้วไม่ต้องเสียใจ
ไม่เพคะผมฉันอยากอยู่กับ
หาให้คล้ายๆแบบอาเนี่ยเป็นผู้ชายที่ดี
ไม่ ว่าไงเพคะพระเจ้าอา
เปลี่ยนเรื่องเลยเหรอ
ดีจ้ะ
พี่จะถามว่าขุนเดชเข้าไปไหน ทำไมไม่มาขึ้นเฝ้า
หม่อมฉันให้ขุนเดชไปจัดเตรียมประรำพิธีเจ้าพี่ลืมไปหรือเปล่าไปคะวันนี้วันสำคัญไม่ใช่เหรอไปคะ
อ๋อนี่ครบกำหนดหนึ่งปีแล้วเหรอเนี่ย
ครบแล้ว
พี่ลืมไปเสียสนิทเลย เออ ดิษกร
พระเจ้าค่ะ
อยากจะขึ้นครองราชย์ไหมลูก
อยากพระเจ้าค่ะ
ถ้าอยากขึ้นครองราชย์งั้นวันนี้เจ้าก็ไปกับพ่อ
ไปไหนพระเจ้าค่ะ
เอา ก็รีบครบกำหนดหนึ่งปีแล้ว ที่เราจะต้องไปทำพิธีบวงสรวง ไหว้ต่อพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง ศาลหลักเมืองแล้วก็เทวดาอารักษ์ที่คอยปกปักรักษาพวกเราอยู่ ไปกับพ่อ ไปเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณี ยามเมื่อถึงวันที่เจ้าได้ขึ้นครองราชย์ จะได้ไม่ต้องมีใครมาคอยบอกคอยสอนเจ้า ไปกับพ่อนะลูก
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
พวกหลานๆด้วย ไปกับอาวันนี้ทหาร จะเตรียมกองเกียรติยศ วันนี้เราจะเดินทางไปศาลหลักเมืองสักการะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ไปเพคะ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ว่าพางเออทางเสด็จเออด้วยทันใด เราจะเดินทางไป เออ ไหว้เทวา
ตามเสด็จ เอ่ยไม่ได้เธอ เราทุกคนพร้อมหน้า
อินทิรา
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
และแล้วพระองค์ทรงบดินทร์พร้อมด้วย พระมเหสีพระหลานหลวงและข้าราชการ ก็ออกเดินทาง เหตุการณ์ในท้องเรื่องโจรกลับใจจะเป็นไปอย่างไรนะครับ